สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดิฉันอนุภาสีรวงมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ดัชนีตลาดปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบจุดเจ็ดห้า จุด ลดลง หนึ่งจุดเจ็ดสี่ จุด หรือคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทนะคะ โดยนักลงทุนติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดค่ะ ทั้งนี้บริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers นะคะ ได้ออกบทวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะ ระบุว่าความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชารุนแรงขึ้น ไทยสั่งปิดด่านชายแดนทั้งหมด ยกเลิกการเดินทางของบุคคลทั่วไปผ่านชายแดน ยกเว้นเหตุจำเป็น เช่นการแพทย์ฉุกเฉิน พร้อมยุติความสัมพันธ์ทางการทูต คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อรายได้และกำไรบริษัทจดทะเบียนบางแห่งมาก อย่างเช่น เอส เอ วี ที่มีรายได้ในกัมพูชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมค่ะ ซี บี จี หรือว่าคาราบาวนะคะ ที่มีสัดส่วนรายได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม อีออน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม โอ อาร์ เอส เอ็น เอ็น พี โอ เอส พี ดี อาร์ ที เอส เอ็น เอ็น พี เซเป้ น้อยกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมเป็นต้นค่ะ ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์บล.พายนะคะ ให้ความเห็นว่าสำหรับปัจจัยกัมพูชาและไทยนั้น เชื่อว่าไม่มีผลกระทบอย่างมีนัยยะในระยะกลางต่อตลาดหุ้นและเศรษฐกิจ เพราะเศรษฐกิจไทยไม่มีการอ้างอิงกัมพูชาอย่างมีนัยยะ การส่งออกไปกัมพูชาคิดเป็นประมาณ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกรวมทั้งหมด ขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติคิดเป็นเพียง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทย แต่อย่างไรก็ตามอาจจะมีผลกระทบกับบริษัทที่มีรายได้ในกัมพูชาอาทิ ซี บี จี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม เอส เอ วี ที่มีรายได้หลักในกัมพูชาค่ะ และความเห็นของบริษัทหลักทรัพย์ เอเชียพลัสนะคะ ก็ระบุในบทวิเคราะห์หลักทรัพย์ว่าความเสี่ยงข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาส่งผลต่อบริษัทจดทะเบียนรายอุตสาหกรรมอย่างไร มองว่ามีรายละเอียดนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กลุ่มเครื่องดื่มนะคะ คาดว่า ซี บี จี จะได้รับผลกระทบด้านลบค่ะ เนื่องจากมียอดขายเครื่องดื่มชูกำลังจากต่างประเทศเป็นหลัก มาจากประเทศกัมพูชาคิดเป็นสัดส่วนราว สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเครื่องดื่มชูกำลัง และ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมด นอกจากนี้ ซี บี จี ยังมีแผนเข้าไปลงทุนสร้างโรงงานในกัมพูชา ในรูปแบบของการ เจ วี ซึ่งตามแผนจะเริ่มผลิตได้ในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วน โอ เอส พี คาดได้รับผลกระทบเล็กน้อย เนื่องจากยอดขายในกัมพูชาคิดเป็นเพียง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย กลุ่มโรงพยาบาลคาดไม่กระทบค่ะ เนื่องจากคนไข้กัมพูชาที่เข้าใช้บริการส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่ทำงานในไทย ส่วนคนไข้กัมพูชาที่บินเข้ามารักษาในโรงพยาบาลที่ไทย เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง และการรักษาพยาบาลยังเป็นสิ่งจำเป็น แต่ฐานคนไข้กลุ่มนี้ชะลอลงติดต่อกันหลายไตรมาสก่อนหน้า ทำให้เทียบสัดส่วนรายได้ปัจจุบันไม่ได้มีนัยยะสำคัญ ซึ่งคาดจะได้รับชดเชยจากการเข้ามาของคนไข้ชาติอื่นๆแทน ส่วนโรงพยาบาลที่อยู่ตามขอบชายแดนไทยกัมพูชาอาจจะทำให้ลูกค้าชะลอเข้ามาใช้บริการบ้างเล็กน้อย สร้างเซนติเมนต์เชิงลบต่อ บี ซี เอช เนื่องจากมีโรงพยาบาลหนึ่งแห่งที่อรัญญประเทศค่ะ สำหรับ บี ดี เอ็ม เอส มีโรงพยาบาลสองแห่งในอยู่ในประเทศกัมพูชา แต่กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติที่อาศัยหรือทำงานในกัมพูชา จึงคาดไม่ได้รับผลกระทบอย่างมีนัยยะ ทั้งนี้ สองโรงพยาบาลดังกล่าวคิดเป็นโรงพยาบาลเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ธุรกิจโรงพยาบาลของ บี ดี เอ็ม เอส ค่ะ กลุ่มโรงไฟฟ้าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ที่ฝ่ายวิจัยศึกษาไม่ได้มีการเข้าไปลงทุนในประเทศกัมพูชา มีเพียงบีกริมที่มีโรงไฟฟ้าโซล่า สามสิบเก้า เมกะวัตต์ คิดเป็นสัดส่วนเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตทั้งหมดที่ ซี โอ ดี ในปัจจุบัน จึงคาดไม่มีนัยยะต่อกำไรของบีกริมค่ะ กลุ่มพลังงาน โอ อาร์ มีธุรกิจในประเทศเวียดนามผ่านสถานีบริการน้ำมันในกัมพูชา หนึ่งร้อยแปดสิบหก สถานี จากทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด สถานีในไทย บวกต่างประเทศ ร้านคาเฟ่อเมซอน สองร้อยห้าสิบสี่ ร้านค้า จากทั้งหมด สี่พันแปดร้อยเก้าสิบแปด ร้านค้า และร้านสะดวกซื้อ เจ็ดสิบเอ็ด ร้านค้า จากทั้งหมด สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ร้านค้า โดยในปี สองห้าหกเจ็ด มีส่วนแบ่ง อี บิด้า มาจากประเทศเวียดนามราว หนึ่งจุดสอง พันล้านบาท หรือราว เจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของ อี บิด้า รวมของ โอ อาร์ ปัจจุบัน โอ อาร์ ยืนยันการดำเนินงานยังเป็นไปตามปกติ และยังไม่ได้รับผลกระทบ จึงอยู่ในช่วงของการติดตามสถานการณ์ต่อไปค่ะ กลุ่ม ไอ ซี ที คาดไม่ได้รับผลกระทบเพราะมีการให้บริการหลักอยู่ในไทยค่ะ กลุ่มค้าปลีกค่ะ คาดผลกระทบน้อยแม้มี ซี พี ออ ซี พี Extra และ บี เจ ซี ที่มีการเปิดสาขาในกัมพูชา แต่ถือเป็นสัดส่วนน้อยมากเมื่อเทียบกับสาขาทั้งหมด โดยณสิ้นปี หกเจ็ด ซี พี ออ มี เซเว่น อีเลฟเว่น ทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด สาขา ส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นสาขาในไทย ที่เหลือเป็นสาขาในกัมพูชา หนึ่งร้อยสิบสอง สาขา และลาว สิบ สาขา ส่วน ซี พี Extra ส่วนธุรกิจที่ค้าส่งทั้งหมดมีสาขา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง เป็นสาขาใน หนึ่งร้อยหกสิบห้า แห่ง ในกัมพูชามีเพียง สาม แห่ง บี เจ ซี มีสาขา Big C ทั้งหมด สองพันสามสิบ สาขา ส่วนใหญ่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นสาขาในไทย สองพันสาม แห่งค่ะ โดยเป็นสาขาในกัมพูชา ยี่สิบห้า แห่ง กลุ่มมีเดียค่ะ ผลจากความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาทำให้กัมพูชาออกประกาศระงับการนำเข้าและฉายภาพยนตร์ไทยในโรงภาพยนตร์ทุกแห่งในกัมพูชา มีผลตั้งแต่วันเที่ยงคืนวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกแปด เป็นต้นไป ฝ่ายวิจัยประเมินผลกระทบที่มีต่อเมเจอร์ไม่มากค่ะ โดยเมเจอร์มีโรงภาพยนตร์ในกัมพูชา สามสิบสาม แห่ง คิดเป็น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของโรงภาพยนตร์ทั้งหมดที่เมเจอร์มี แปดร้อยหกสิบสาม โรงค่ะ ในเชิงรายได้จากธุรกิจในกัมพูชาคิดเป็นสัดส่วน สามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม เมเจอร์เท่านั้นนะคะ โดยปกติโรงภาพยนตร์ในกัมพูชาจะมีสัดส่วนการฉายภาพยนตร์กัมพูชา อินโดนีเซีย ไทย ฮอลลีวูด อยู่ที่ สามสิบ ต่อ ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบ และเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคมค่ะ เมเจอร์ก็ไม่มีการจัดผังภาพยนตร์ไทยในโปรแกรมฉายที่กัมพูชาอยู่แล้ว กลุ่มวัสดุก่อสร้างค่ะ บริษัทในกลุ่มวัสดุก่อสร้างส่วนใหญ่จะมีการขายสินค้าวัสดุก่อสร้างอย่างเช่นปูนซีเมนต์ กระเบื้อง ส่งไปในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ซึ่งกัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศสำคัญที่มีการค้าชายแดนกับไทย โดย เอส ซี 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 หรือปูนกลางค่ะ มีบริษัทร่วมทุนในประเทศกัมพูชา สัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีส่วนแบ่งกำไร ประมาณปีละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท คิดเป็น ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมดของ เอส ซี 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 ขณะที่ เอส ซี ซี หรือว่าปูนใหญ่นะคะ มีรายได้จากกัมพูชาประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดค่ะ กลุ่มก่อสร้างแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในภาคก่อสร้างมีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก แสนคนค่ะ ถือเป็นกลุ่มแรงงานที่มีจำนวนมากที่สุดในบรรดาทุกอุตสาหกรรม ส่วนใหญ่เป็นแรงงานระดับฝีมือระดับกลางและแรงงานทั่วไป บริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของไทยอย่าง ซี เค และ สเตคอน ส่วนใหญ่จะมีการว่าจ้างแรงงานผ่านบริษัทรับเหมาช่วง หรือว่า ซับคอนแทรคเตอร์ นะคะ ซึ่งน่าจะเป็นกลุ่มแรงงานกัมพูชาอยู่ในนั้นด้วย หากขาดแรงงานกลุ่มนี้ก็จะกระทบต่อโครงการก่อสร้างทั่วประเทศทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ค่ะ คาดไม่ได้รับผลกระทบนะคะ เนื่องจากกลุ่มผู้พัฒนาที่อยู่อาศัยทั้งเพื่อขายและเช่า รวมไปถึงผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรม ไม่มีการลงทุนในประเทศกัมพูชา และไม่มีการพัฒนาโครงการที่ตั้งอยู่ใกล้ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ และกลุ่มเกษตรนะคะ แม้ ซี พี เอฟ จะมีการลงทุนในประเทศกัมพูชา แต่เป็นฐานการผลิตเพื่อขายในประเทศกัมพูชาเป็นหลัก และคิดเป็นสัดส่วนรายได้เพียง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม จึงไม่กระทบอย่างมีนัยยะค่ะ ขณะที่บริษัทอื่นอย่างเช่น ที ยู ไอ ที ซี และ จี เอฟ พี ที ไม่มีการลงทุนในกัมพูชา จึงไม่ได้รับผลกระทบอย่างใดค่ะ นอกจากนี้เป้าหมายนักท่องเที่ยว สามสิบห้าจุดห้า ล้านคนในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ดูจะเป็นไปได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยยอดรวมครึ่งปีแรกของปี หกแปด พบว่าไทยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพียง สิบหกจุดเจ็ด ล้านคน คิดเป็นแค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายทั้งปี ซึ่งยังต่ำกว่าเกณฑ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คณะรวมพลังแผ่นดินค่ะ นัดชุมนุมอีกครั้งเพื่อปกป้องอธิปไตยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ด้านท่าทีของต่างชาติสหรัฐ ฟิลิปปินส์ อิสราเอล อังกฤษ เตือนพลเมืองเสี่ยงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ความเสี่ยงไทยกัมพูชาจะส่งผลกระทบต่อบริษัทจดทะเบียน รายอุตสาหกรรมอย่างไรนะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ นี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะ และยังติดตามได้ทาง Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok รับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ